สวัสดีทุกทุกท่านครับพี่ ต้องทางไหน
ครับ โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้อนไหมครับ
ฮะ
ร้อนไหม
รอ
ไม่ร้อนจ้ะแต่แถวนี้มันมีมวลความสุขเนี่ย
<laughs>
มันเย็นๆหนาวๆลูกเออ
เย็นๆเลย
พอความรักมันเยอะไงมันเลยทำให้หนาวหนาว อ่ะพร้อมนะคะ อ่ะ PerthSanta ค่ะวันนี้กับงานเดี๋ยวไปร่วมจอยกับแฟนแล้วพาลูกมาด้วยวันนี้
จ๋า ครับ
เป็นยังไงบ้าง
DRallyGrandopeningxPerthSantaxDomiia จริงๆต้องขอบคุณเอ่อพี่ๆผู้ใหญ่นะของดรเอลลี่ทั้งพี่ปุ๊กเองแล้วก็ที่ให้ให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
นี่ ครับผม จริงครับ นี่
เชิญคนรู้ใจมาเป็นแบบน้องชายผมแซนต้าแล้วก็
นี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมขอยินดีกับพรีเซนเตอร์ก่อนที่
ครับขอบขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมาก
เออ
แล้วก็เชิญลูกเรามาด้วย DRallyGrandopeningxPerthSantaxDomiia
ใช่ครับผม
ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ดรเอลลี่กับทุกๆคนด้วยนะครับเป็นแบรนด์ที่แบบผมกล้าใช้แล้วก็อยากจะแนะนำกับคนที่ผมรักมากๆแล้วก็เป็นกันแดดแค่วันละซองเขาเรียกว่าปังแน่นอน
สนุกมาก ใช่ครับผม อืม จริงอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับผมแนะนำทุกคนเลยนะฮะ
ใช่ อยากจะฝากดรเอลลี่ด้วยนะครับพี่ๆครับ
ส่วนตัว ดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะไหมคะ
คือแต่ก่อนก่อนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะพอเรารู้สึกว่าเราทำงานวงการนะพี่แล้วเรา ใช้ใช้งานมันอย่างหนักเลย
ใช่มันก็จะไม่ค่อยมีเวลาแบบมาดูแลตัวเอง
ใช่ ก็คือรู้สึกว่าตอนหลังเนี่ยเราต้องต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกไปประเทศไทยมลภาวะแดดแรงมาก
ใช่
อะไรกันแดดนี่คือสำคัญมากถ้าเราทาแล้วเราก็กินเสริมเข้าไปอ่ะ
จริง
มันช่วยได้มากกว่า
จริงๆอยู่ในบ้านก็ต้องทากันแดดเหมือนกันนะจริงแดดมันมีอยู่ทุกที่ครับผม
ใช่ เนี่ยอย่างไฟนี่ก็มีมี
ใช่
ก็ต้องซองหนึ่ง
นี่
ดรเอลลี่ครับ
วันละซองปังแน่ครับ
นี่ช่วยกันดูแลกันยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ช่วยกันดูแล
ช่วยกันเออก็ช่วยป้อนดรแอลลี่แอ
เออ
เออ
มันอร่อยกว่าปกติที่กินเองไหมคะ
หวานไหมครับหวานขึ้นไหม
หวานเจี๊ยบเลยครับผมโอ้โห
หวาน ผมชอบอยู่กับต้ามากมันเข้าขาไงไม่รู้
เออเออเอออ่ะ
ครับ
ฝากฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากกิจกรรมจากดรเอลลี่เลยนะก็คือมีทั้งปีให้ติดตามกันเลยกับ
ครับ ครับผม จริง
กับผมเลยครับที่ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของดรเอลลี่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กิจกรรมมีอีกมากมาย
นี่ ใช่ครับผมนี่อย่างล่าสุดนี้ก็จะไป
ก็ ครับ
ทะเลดิมีมีทะเล
ยังไม่แน่เดี๋ยวให้ให้รอประกาศจากทางแบรนด์แล้วกันสามารถไปติดตามเอ่อโซเชียลมีเดียของทางแบรนด์ได้ทุกทุกที่นะครับแล้วก็สามารถไปสั่งซื้อกันมาได้
โอเคเดี๋ยวรอประกาศเป็น official ก่อน นี่ ปังแน่ครับดรแอลลี่ครับฝากด้วยฮะ
ดรเอลลี่ครับ
นอกจากความฮอตของพวกคุณแล้วความฮอตในเรื่องของความรัก
ครับ
ความแบบเสิร์ฟ moment พี่น้อง partner กันมัน
<laughs>
มันโอ้ใจฟูไปหมดเลยว่าคุณไปอยู่ที่ไหนตามสถานที่ไหนๆหลายๆคนก็แบบใจฟูไป
ครับ
ครับ
กับคู่คุณด้วย
จริงๆก็คือเหมือนเราเล่นกันแหละเราเรา
ใช่
เราเราก็เล่นไปเลยแบบอธิบายไงดี
เรา ปกติเราก็ ก็คือมันมันก็เล่นแบบ
คือมันธรรมชาติแบบเล่นเล่นกันไปแล้วรู้สึกว่า
ใช่ มันสบายใจอ่ะ
มันสบายใจเพราะถ้ามันไม่สบายใจมันจะทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่
จะบอกรักเราก็บอกรักเขาได้เลย
อะไรอย่างนั้นครับ
ใช่มันรักแบบ
บอกทุกวันน่ะ
อะไรนะครับ
บอกทุกวัน บอกทุกวันบอกวันละล้านรอบ
ใช่
เอ้ย
เออ
เราบอกรักบ่อยๆ อร่อยแน่ อะไร
เหยินแล้วเหยิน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 
มันมันมัน
เราเราบอกรักเหมือนเราอยู่กันสองคนบนเวที
เออ
ครับ
ครับ ก็ก็บนเวทีก็มีสองคนเมื่อกี้
อ่า ผมเป็นผู้ชายผมก็
เออ
ครับ อ๋อ พี่
ผมเป็นผู้ชายก็แบบอยากพูดอะไรพูดเลยตามความรู้สึกข้างใน
อ่า
แบบ
เป็นคนตรงๆ
เป็นคนตรง
ใช่ผมก็ตรงๆเหมือนกันนะ
แต่ก็เป็นคู่ที่น่ารักเนาะเพราะบางคนบอกคำว่ารักมันพูดมันมันพูดยากจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในหมวดไหนก็ตาม
ๆเป็นครับ ใช่
ครับแต่อยู่กับพี่เพิร์ธผมสบายใจมากๆผมเป็นตัวเองแบบได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือปกติเวลาจะแกล้งใครอย่างเงี้ยผมจะคิดชะงักนิดนึงว่าเฮ้ยเขาเป็นพี่นะควรแกล้งดีไหมแต่อันนี้
ครับ อืม อืม อ๋อแล้วแล้วนี่ไม่ใช่พี่แล้วตอนนี้
ครับใช่ใช่พี่อยู่แต่ว่าก็ไม่ไม่คิดว่าต้อง
อ๋อยังใช่อยู่ <laughs> ต้อง <laughs> ก็ล่าสุดนี้ก็อยู่กับต้ามาจนถึงเจ็ดโมงเช้าเมื่อเมื่อเช้านี้
กลัวเท่าไหร่ <laughs> ใช่ เมื่อเช้านี้ครับแต่สนุกมากนะ
สนุกมาก
ทำอะไรข้างหลังเขาสะกิดว่าทำอะไร
จริงๆเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ที่จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้ครับ
ใช่ แต่ว่ายังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้แต่ก็คือตั้งใจทำมากก็อยาก
ใช่ ใช่ครับผม
อยากจะฝากพี่ๆไว้ด้วยครับแต่ก็อีกไม่นาน
อีกไม่นานครับ
ครับ
อยู่กันที่ไหนอะคะ
อะไรนะครับ
อยู่กันที่ไหนถึงเช้า
ครับ
อยู่ที่
เดี๋ยวไปดูในทวิตเดี๋ยวก็เห็นครับผมใช่ ไอจง ไอ จี story อะไรเงี้ย
ได้กลับบ้านไหมเจ็ดโมงเช้า
เดี๋ยวนี้สู้มือมาเนี่ยสู้มือมากเลยนะเดี๋ยวนี้เนาะ
ชูมือนะ เจ็ดโมงเช้าอยู่ที่ไหนอะได้กลับบ้านปะ
ครับอ๋อเจ็ดโมงเช้าอยู่บนเตียงนะครับผม
หลับแล้ว
<laughs> ครับ
แสดงว่าทั้งคู่ก็คือคุยงานกันตลอดหมายถึงว่าใน part ของการทำงานมีมีโปรเจกต์ ขุดเรื่องตลอด
เยอะมากครับช่วงนี้พี่
เยอะครับผมคุยกันแทบทุกวันเลยนะ
ใช่
ใช่ก็เอาจริงๆมันมีเรื่อง เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดกันมากกว่าครับพวกเราสองคนเหมือนแบบ
อืม อืม
เวลาคิดอะไรไปในทางมันก็ไปในทางเดียวกันนะนะงานอะไรอย่างเงี้ยยิ้มยิ้ม ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มอะไร
เอา มองหน้าก็อยากยิ้มไงล่ะเออเห็นหน้าคุณผมก็ยิ้ม
อ๋อ โอเค
อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้มันห้าสิบนาทีในการยืนยิ้ม
ได้แล้ว ครับ <laughs> ผมเห็นคุณแล้วผมยิ้มไม่ได้หรือไง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่ะ ตอนนี้คำถามฉันหายหมดแล้ว
เดี๋ยวกูแดง
ครับ
ยอมแล้ว
ครับ
ลืมแล้วอ่ะลืมเลยคำถาม
<laughs>
ครับ
อะอย่างโปรเจกต์ที่ไปทำมามันแบบ
ครับ
ซีเรียสขนาดแบบว่าต้องโหมขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
ก็จริงๆก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผมเพื่อทุกคนครับผมอยากอยากจะทำให้มัน
ใช่
perfect ครับผม
perfect ที่สุด
เนาะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่เหนื่อย
แค่มีเขาผมก็ไม่เคยเหนื่อยอะไรอยู่แล้วฮะ
จริง
อะไรนะพี่เบิร์ดพูดว่าอะไรนะ
<laughs> บอกแค่มีเขาผมก็ไม่เคยเหนื่อยเลยฮะ
เออ ตอน
เอ้ยแต่จริงๆนะ
วันนี้ไม่ต้องนอนนะวันนี้ไม่ต้อง
ผม
วันนี้ไม่ต้องนอน
นอนนะวันนี้ไม่ต้องนอนนะ
เพราะมีเขาแล้วเออ
หลับดีกว่า
เออ นี่หูแดงหูแดง
ไม่แต่คือจ๋า
หันไปดูดิ
ใครเนี่ยเหรอ
พี่การ
พี่กัน
<laughs> ขอบคุณครับพี่
เรา เราแบบเราเรียกว่าทุกทุกแบบทุกที่ในประเทศไทยไม่ว่าคุณจะอยู่วงการไหน
ครับ นี่
ขอบคุณมากที่มามาชื่นชอบพวกเรา
ครับมาสวัสดีครับ
ไม่แต่ผมอยากจะบอกจริงนะว่าผมทำงานกับต้าคือผมสบายใจจริงๆแล้วก็
ครับผม ใช่
รู้สึกผมมี energy เยอะขึ้นในการในการใช้ชีวิตในการทำงานอะไรนี้อันนี้พูดจริงๆ
จริง
แบบจากใจเบื้องเบื้องลึกเลย
จริง เออมี energy จริงครับทุกวันนี้
ครับ
ยังไงเขาเขาเขาเปลี่ยนเป็นอะไรสำหรับเราแค่มองหน้าแล้วมันมีแรง
คือผมรู้สึกว่าผมเข้าขากับเขามาก ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันมันมีแต่มวลมวลเรียกว่ามวลความสุขอะ
ครับ เข้าขาบางทีก็ไม่ต้องขัดขา
ไม่ขัดขาบ้างก็ให้ให้มันสนุกบ้างก็ได้อะไรเนี่ย
<laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นขัดขา เอ้ยดี
ก็รู้สึกว่าสบายใจในการทำงานจริงๆ
จริงครับผม
ครับแล้วช่วงเนี้ย
แล้วต้าเวลามองหน้าพี่เพิร์ธอะเป็นยังไงบ้าง
สบายใจครับผมคือเหมือนอย่างบางทีเราจะรู้สึกว่ากลัวการ dead air คนการที่ต้องอยู่กับคนอื่นใช่ไหมฮะแต่พออยู่กับพี่เพิร์นก็สบายใจนะครับผม
ผมพูดไปเรื่อยมากจริงๆต้องขอบคุณน้องนะที่มาเสริมความมั่นใจผมแล้วก็ผมก็ดีใจที่ทำให้น้องแบบมั่นใจมากขึ้นอะไรเนี่ย
ใช่ นี่ ขอบคุณพี่มากเหมือนกันครับผม
เหมือนกันครับ
จริง
จ้ะ <laughs>
อะไรนะ
อะไรนะพี่เหมือนเหมือนจะสตาร์ทแต่ยังสตาร์ทไม่ติดเลย
เพราะว่าอย่างอย่างทุกวันนี้ก็คือแบบพอเวลาเจอกันมีไหมแบบว่ามันเหนื่อยมันท้อแล้วต้องคุยกันเออว่าแบบเอ้ยทำยังไงมันถึงจะแบบ
มันก็ก็มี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  part นั้นบ้างนะบาง
ก็ ใช
part แบ่บซีเรียสบางทีบางอย่างมันไม่ได้
ก็มีคุยคุยกัน
ไม่ได้เป็นตามใจในสิ่งที่เราคิดที่อยากให้มันแบบ
ใช่
งานบางชิ้นอะไรอย่างเนี้ย
อืม
มันก็เลยมีความเครียดบ้างก็ก็มีบ้างที่ปรึกษากันแล้วก็
ใช่
ให้กำลังใจกัน
แต่สุดท้ายว่าผมว่าพอเราทั้งคู่แบบเป็นประเภทสู้ไปด้วยกันเนาะหมายถึงแบบไปไหนไปกันลุยไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยในการที่จะทำงานด้วย
อืม อืม แล้วผมชอบต้าอีกอย่างหนึ่งคือคือเขาเป็นคนสู้ไม่ถอยอะครับด้วยเขาอย่างเขาแบบเขาผ่านในวงการมานานเหมือนกันนะคุณแบบไปเกาหลีมาอะไรเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานอะไรแต่ละอันน่ะเขาเขาแบบทุ่มสุดตัวเลยแล้วก็ไม่เคยถอยเลยมีแต่จะเดินไปข้างหน้าแบบเฮ้ยเก่งจริงๆจาก
นี่ถึงจะอยู่มานานแต่ไม่นานเท่าพี่หรอกครับนี่ซูเปอร์สตาร์
คุยกับฉันบ้างก็ได้ คุยกับฉันบ้างก็ได้คุยกับ
ฉันอยากรู้แฟนคลับก็อยาก
คุยกับฉันก็ได้คุย
จ๋า
ครับ
กับฉันบ้างก็ได้
อ๋อ
เหมือนโลกทั้งใบมีแค่เธอสองคนตอนเนี้ย
แยกเขาสองคนแยกเขาแยกเขาอย่างแล้วถ้าเวลาที่เรารู้สึกว่าอีกคนหนึ่งอ่ะแบบกำลังหมด energy หรือกำลังใจเราเติมให้กันยังไงอ่ะ
ผมชอบแกล้งกัน
อ๋อ
ซึ่ง
ใช่
ซึ่งการแกล้งกันมันก็เป็นเหมือนการ boost energy อย่างหนึ่งนะ
ใช่
เพราะบางทีเราอ่อมเราไม่มีรอยยิ้มแล้วบางทีเราแบบเฮ้ยเราง่วงนอนมากเลย
อืม ง่วงมาก
ครับ
ก็เล่นมุกใส่ไปเลย
เล่นมุกใส่เลย <laughs> ก็ตื่นเลยเลย
นี่ตื่นเออแต่มันมันขำมันแบบ
อย่างเวลาที่เขาแกล้งเราเราก็ยอม
มันต้องแบบ
ครับก็ยอมครับผมเพราะว่าเป็นเป็นสีสันครับผมใช่แต่รู้สึกว่าอันนี้
เองสู้ไม่ได้เองสู้ไม่ได้
อันนี้อันนี้ เออ
เราเห็นยอมเขาอยู่คนเดียวด้วยนะ
เห็นเป็นเขาเป็นพี่ไง
อ่า
ผมเลยแบบ
อ๋อคือเรายอมเพราะเขาเป็น
พี่ครับ
ยอมเขาคนเดียวด้วย
ครับ
เดี๋ยวผม
ประเด็นอะ
อีกไม่นานนี่ก็ลูบลูบหัวผมแล้ว
โอ้โหเวอร์เวอร์เวอร์ เอารูปรูปได้ด้วยเหรอเอารูปได้รูปได้เหรออันอันอัน
<laughs> อะไรนะ อ่าอ่าเสียอ่าอ่า
อันเนี้ย
อันเนี้ยไม่ใช่ต้ายอมแล้ว
ครับ
คนข้างๆแล้ว
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่ใช่ต้าแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
เอาเอาพัดลมไหมครับ
เอาไว้เอาไว้กับตัวเองเลยอ่ะยัง
ครับ
โดเมีย
ครับ
เออก็ได้ยินกิตติศัพท์ว่าเออก็แกล้งเก่งเหมือนกันอันนี้คือ
เป็น
ได้ได้ daddy มาเต็มๆเลยครับ
มาจาก
อื้อหือกล้าพูด กล้าพูด
เฮ้ย
จริงๆก็มีความเป็นส่วนผสมระหว่างเพิร์ธแซนต้านะตัวโดเมียครับก็คือ
ใช่
อย่าง อย่างที่พี่เพิร์ทเห็นอะไรที่เอาเอาจริงๆนะไม่ไม่ไม่ให้นี่นะอะไรที่เหมือนต้า
แบบ ครับ อืม คือนางนางจะเป็นคนคน
นาง
นางเป็นคนแบบเท้าไฟ
น้องเป็นเด็กผู้ชาย
เด็กผู้ชายนายแล้วกันนาย
ใช่ นายนาย
นายลูกเราเป็นเป็นแบบเด็กเท้าไฟ
อืม
แบบชอบแบบใช้เท้าแบบเต้นเก่ง
ใช่ แล้วมีไฟติดอยู่ที่เท้าด้วย
ซึ่ง daddy เนี่ยก็คือเท้าไม่ได้เลย ถ้าแค่ขยับก็แค่พันกันแล้วก็เกือบหัวทิ่มลงเวที
เฮ้ย
ไปถึงมือได้
มือได้มือได้
มือได้
มือเล่นมันก็เลยเป็นส่วนผสมระหว่างเพิร์ธแซนต้า
อ่าใช่ครับผม
ครับ
ก็คือถ้าถ้าเท้าจะเป็นเป็นซาน
ครับ
ครึ่งบนเป็นเป็นพี่เพิร์ธครึ่งล่างขาเป็นของ
ต้า
เป็นแซนต้าใช่
ผม อ่าอะไรอย่างนั้นนะ
อ่ะ
เป็นตัวแทนของเรา
แล้วแล้วต้าคิดว่าโดเมียเหมือนอะไรพี่เพิร์ธบ้างนอกจากนอกจาก
ใช่ครับ
ขึ้นบนเนี่ย
กระโดดขึ้นเก้าอี้แล้วก็สะบัด
เออเมื่อกี้เออ
จริง เมื่อกี้ผมเห็นพี่เพิร์ธจะปีนตามโดเมียขึ้นไปด้วย <laughs> ดีนะโดเมียเรามาก่อน
ดีนะผมจะไม่หย่าดีกว่าเพิร์ธ
อย่าอันนี้
พรีเซนเตอร์
<laughs> ตำแหน่งพรีเซนเตอร์
ถ้าไม่มีคำว่าพรีเซนเตอร์เนี่ย
พรีเซนเตอร์ไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่
โดเมียไม่ได้เกิดดี
ครับ
แล้วตอนนี้คือเขาก็รับงานเองฉ่ำอยู่นะ
รับเริ่มเริ่มฉ่ำฮะ
ได้
ผมเห็นโฮก้าซังใช่ไหม
ครับ
มีโฮก้าซังแล้วก็โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ก็สั่ง ใช่
ต่อไปก็คือชั้นสามสิบของเราก็มีแต่
มีแต่มาสคอต <laughs> เต็มไปหมด
มาสคอต
เดินชนกันให้วุ่นเลยคราวนี้
<laughs> คือ คือเราก็จะนอนอยู่บ้านแหละแล้วก็ลูกๆไปทำงานไป
อ่าไป
เออ
อ่าแต่พ่ออาชีพเอง
เราสบายเลย
อะไรนะครับ
ให้ลูกหาเลี้ยง
ดีเหมือนกันครับ
ดีเลยครับผม
มันถึงวัยที่เราต้องเกษียณยัง
ก็ยังยังนะพี่
ยัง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 
<laughs> ยังยังยัง
คือเราเกษียณเลยเหรอให้ลูกหาเลี้ยงเลยเหรอ
อ่ะยังครับยัง ก็จริงๆก็เดี๋ยวช่วยลูกทำงานก็ได้เลย
ช่วยช่วยครับผม
ครับ
เนี่ยหลายคน
ลูก กำลัง
อยากให้น้องพูดได้มาก
ใช่แต่กำลังฝึกอยู่
เออแต่ว่า ใช่กำลังฝึก
น้องอาจจะเรียกว่าเรียนภาษาไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้ยังเป็นเอ่อทารกเพิ่งคลอด
เป็นทารกเพิ่งคลอดที่มีปีก
ใช่
ก็เลยอาจจะต้อง
อาจจะต้องเรียนรู้ในการเอ่อพูดออกมานิดนึง
ใช่แต่จะส่งไปอยู่กับโฮก้าซัง
ใช่ครับผม
คุยกันสองคนเหรอ
ใช่
อ่ะคุยกันไปเลยอ่ะโอเค
ใช่ครับ
อยากอยากให้เขาพูดภาษาอะไรไหม
ก็
ลูกเราอ่ะอยากให้เขาพูดภาษา
จริงๆเดี๋ยวอยากจะส่งโดเมียไปอยู่กับโฮก้าซังนะเพราะว่า
ใช่ครับ
น้องน้องซังเขาเป็นคนพูดเก่งมาก
จริง
ผมเห็นพี่เตพี่นิวมาทีไรโอ้โหพูดเก่งมากเลยใช่
เนาะเราก็อยากส่งน้องโดเมียไปเรียนรู้ภาษา
เรียนรู้ไม่ก็อาจจะต้องส่งไปหาพี่เตตะวัน
เออ
เพราะเขาพูดเก่ง
ก็จริง
จริง
เนาะ
พูดไม่พูดเก่งมากเลย
พี่เตจะเลี้ยงลูกเราไป
ครับ
เราเลิกแล้วเนาะ
ในทางที่ดีครับ
อะไรนะฮะ
อยากให้เขาพูดคำแรกว่าอะไร
Daddy แล้วกันฮะอ่า Daddy
ป๊าป๊าดิป๊าป๊า
ก็ก็ต้องลุ้นกันว่าเขาจะพูดคำแรกว่าอะไร
ใช่
อ่ะล่าสุดไปทำบุญมาด้วย
ครับ
ครับ
คุณคุณเป็นคริสที่ทำบุญเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็
<chuckles>
จริง
คือวันนั้นวันนั้นเรามีถ่ายงานเนาะใช่มีถ่ายงานพอดี
ๆใช่ถ่ายงานที่เชียงใหม่พอดี
ใช่ครับ
แล้วก็เลยแบบโชคดีที่มีช่างหน้าไอ้ช่างช่างผม
แล้วช่างผมช่างผมของพวกเรา
ช่างผมเขาแบบเออรู้จักแล้วแล้วเราก็คือนับถือพระอาจารย์อยู่แล้วเลยนะครับก็เลยมีมีโอกาสได้ได้เข้าไปไหว้แล้วก็
ใช่ครับผม ใช่
ก็สักการะท่าน
ก็ใช่ครับผมก็
จริงๆอย่างพ่อผมมันเป็นเป็นพุทธไอ้ยเป็นคริสต์คริสต์จีน ส่วนแม่เป็นพุทธจีนก็เลยได้ทั้งสองศาสนาได้หมดเลย
อืม นี่
ก็คืออะไรไหว้ดี
มีขออะไรเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าแบบเออปีที่แล้วก็ไปไปทำบุญกันมาก็โอ้ปังมากอะไรอย่างเงี้ยปีนี้มีขออะไรไหม
ครับ คือไม่ไม่ได้ตั้งใจจะไปขอขนาดนั้นนะหมายถึงว่าเราไปไหว้ไหว้เหมือนกับ
จริงๆ ใช่ ไหว้เหมือน
ให้สบายใจเฉยๆแบบให้เรารู้สึกแบบสบายใจอะแล้วผมชอบชอบวัดทางเหนือมาก
อืม อะไรอย่าง
บรรยากาศ
มันโหบรรยากาศชิลมากครับ
มันเย็น แบบแล้วแล้วเออสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆมันมันเย็นมากๆอยากให้ทุกๆคนไปลองกันนะ
จริงครับผมเป็นวัดที่สวย
ผมว่าสบายใจมาก ทุกๆศาสนาดีหมดเลย
มีเลขเด็ดบ้างไหมคะช่วงนี้ร้อนเงินมีเลขเด็ดบ้างไหมคะ
เลขเด็ดเหรอครับผม
เลขเด็ดมีบ้างไหมคะ
เลขเด็ด
เลขเด็ดคนละตัวไหม
เออคนละตัวนี่หรอคนละตัวเดี๋ยว
<chuckles> เลขเลขเด็ด โห
จดแล้วนะจดแล้วนะ
สี่
เดี๋ยวจบอันนี้เลยนะ
หกเจ็ด
ฮะ
หกเจ็ด
อันนี้สี่อันนี้หกเจ็ดแล้วมันคนละตัวยังไงวะ
เอาไปรวมกันสามตัวพอดี
เอาเราไปตัวอ่าเลขท้ายสามตัว
อ่าโอเคนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณพี่ๆมากๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณนะครับ
พูดไปเรื่อยมากเลยวันนี้
<chuckles>
ครับ
ครับ
เรียกแก่มากพ่อหนุ่ม เรียกพ่อหนุ่มอ่ะ แก่มากเลยคนเรียกอ่ะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมองป้าข้างหลังลูก
อืม
อ่ะ อ่ะมามา
ครับ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะ โอ้ฮะ พี่เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ